จังหวัดนนทบุรีปัจจุบันไม่พูดถึงองค์นี้ไม่ได้นะครับนะพระอาจารย์อ๊อดวัดหูช้างนนทบุรี เราจะเห็นนะครับว่าการอาบน้ำมนต์ในปัจจุบันเนี่ยสนใจเรื่องอาบน้ำมนต์เนี่ยเยอะมากนะครับวัดวาอารามต่างๆเนี่ยแต่ที่นนทบุรีพระอาจารย์อ๊อดองค์นี้มามาอาบกันเยอะมากเลยนะครับคาคล่ำไปด้วยลูกศิษย์ลูกหาในแต่ละวันท่านจะทำน้ำมนต์ไว้เป็นถัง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 เนี่ยเรียงไว้เต็มเลยนะครับนะเพื่อจะอาบให้กับนะลูกศิษย์ลูกหาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะท่านเป็นเกจิที่มีวัตถุมงคลออกมายังไม่เยอะแต่เรื่องพิธีกรรมเนี่ยสุดยอดแล้วข่าวว่านะไอ้นี่เป็นเรื่องภายในนะผมรู้มานะท่านดูดวงแม่นมากนะท่านสามารถจะทำนายทายทักได้ชัดเจนแต่ท่านก็ไม่ค่อยได้รับเรื่องการดูดวงให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับแล้วเป็นพระเกจิที่จานอักขระสวยมากนะสำหรับนะพระอาจารย์อ๊อดวัดหูช้างนะครับท่านก็เมตตานั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลพระขุนแผนพายแก้วมหาเศรษฐีให้ด้วยถือว่าน่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งถ้ามีโอกาสนะครับไปอาบน้ำมนต์กับนะพระอาจารย์อ๊อดวัดหูช้างจังหวัดนนทบุรีครับ